ทำในพรรคประชาธิปัตย์นี้เขาทำกระบวนการเล็กๆและทำต่อเนื่องใช้เครื่องมือ นะครับในการฝึกอบรมแล้วก็ทำเวิร์กช็อป ผมว่ากระบวนการแบบนี้น่าสนใจนะครับเรายังไม่เห็นภาพแบบนี้ในหมู่ปีกฝ่ายของพรรคเพื่อไทยหรือเสื้อแดง ยังไม่เห็น และไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะ อาจจะมีคำถามว่าจำเป็นต้องทำไหม ทำแล้วดีไหม ผมว่าไม่เลวนะ ผมส่วนตัวผมว่าไม่เลว ผมคิดว่าไปเรียนรู้ถอดรหัสแล้วก็ ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยควรที่จะใช้กลยุทธ์แบบนี้การเวิร์กช็อปหรือแม้แต่นปชหรือกลุ่มอื่นก็ได้นะครับควรจะมีการคิดอ่านวิธีการนี้แล้วก็ต้องติดตามนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขากำลังเคลื่อนไหว อะไร อย่างไรและผลของมันเป็นยังไง ดังที่เราเห็นกันอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดอยู่ดีๆมันเกิดแล้วมันฟลุกนะ แต่ผมคิดว่านี่เกิดจากการที่เขาวางยุทธศาสตร์แล้วก็สะสมกำลัง ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องมีกลไก มีวอลลุ่ม มีการผลิตข้อมูลจำนวนมากแล้วก็เข้าโจมตีรัฐบาลหรือแม้แต่กลุ่มฝ่ายเสื้อแดง เขาทำงานเป็นระบบ มากกว่าที่เราคิดเยอะ นะครับและที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรียกว่ามันเป็นผลที่เขาออกมาแล้วล่ะแต่ไอ้ตัวต้นมันจริงๆเนี่ยไอ้กลไกที่มันทำอยู่ข้างหลังเนี่ยเราแทบไม่รู้เลย ยุว่าประชาธิปัตย์ทำอะไรบ้างเครือข่ายสมาชิกเขาที่เขาวางพื้นฐานอยู่ในหมู่คนชั้นกลางเนี่ยคือผมนึกไม่ออกว่าพรรคเพื่อไทยจะเจาะเข้าไปในหมู่คนชั้นกลางได้ยังไงคือผมนึกไม่ออกจริงๆ ผมคิดว่าโดยรูปการที่มีอยู่ทั้งองค์คาพยพทั้งหมดแล้วเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์นี่น่าจะชนะ น่าจะกินพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดนะครับใน หมู่คนที่เป็นคนชั้นกลางแล้วก็เขาทำตลาดได้ดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกับคนหนุ่มสาวนะครับผมคิดว่าเขาทำได้ดีเรื่อยๆและถ้าเขาสามารถยึดสมรภูมิในไซเบอร์ได้ ประชาธิปัตย์งานนี้อยู่ยาวครับ นะครับแล้วก็มีโอกาสพลิกกลับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิรูปพรรค เพื่อไทยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถ ปฏิรูปพรรคเพื่อไทยเอาแค่แต่ว่าตอนนี้ปัญหาพรรคเพื่อไทยคือ การเป็นรัฐบาลเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอำนาจรัฐเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยกำลังเมาหมัดเลยครับ เมาหมัด โดน โดนขบวนการต่างๆทางทางเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยเข้าตีนะในแต่ละเรื่องนี่เรียกว่าเมาหมัดเลยดังนั้นเนี่ยหากหากยังไม่สามารถหลุดจากภาวะเมาหมัดและไม่สามารถปรับปรุงกลไกภายในได้ นะครับเกมนี้วันหนึ่งเกมก็จะกลายเป็นของพรรคประชาธิปัตย์ แน่นอน โอเคครับนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการบอกต่อความจริงครับเล่าเรื่องการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม เอามาเล่าสู่กันฟังครับ วอมบอกต่อความจริง
คนบางส่วนในสังคมไทยมักเชื่อว่าการให้เงินเด็กขอทานคือการทำบุญ เรามักเห็นผู้ใหญ่พาเด็กมาขอทานหรือไม่เด็กก็มาขอคนเดียว ในแต่ละวันเขาจะขอเงินไม่ต่ำกว่าวันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ทุกวันนี้ถ้าเราเห็นเด็กและผู้ใหญ่ที่มาขอทาน เราก็มักเลือกให้เศษเงินกับเด็กมากกว่า เนื่องจากเด็กเป็นวัยที่เรียกความน่าสงสารได้มากที่สุด จึงทำให้ขอทานเด็กมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเพียงการจัดการของกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่ต้องการเพียงผลประโยชน์ของตนเอง ซึ่งเรียกว่านายหน้าค้ามนุษย์ คนกลุ่มนี้มักจะนำเด็กมาขอทาน โดยผ่านการซื้อขายกับพ่อแม่ที่มีฐานะค่อนข้างยากจน เด็กที่ผ่านกระบวนการการค้ามนุษย์ มีไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คนภายในประเทศไทย นายหน้าค้ามนุษย์ ส่วนมากจะเลือกเด็กที่อยู่ในประเทศกัมพูชาเพื่อมาขอทาน และเลือกเด็กที่อยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและประเทศพม่า เพื่อมาเป็นเด็กขายของ เส้นทางที่จะนำเด็กเข้ามาขอทานในไทย จะผ่านทางนายหน้า โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งไทยและกัมพูชา เป็นผู้เรียกรับผลประโยชน์ และคอยอำนวยความสะดวกต่างๆให้ เด็กที่นำเข้ามาจะถูกพาไปยังพื้นที่ในกรุงเทพ เช่น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สุขุมวิท อโศก สีลม และตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ส่วนต่างจังหวัดจะมีพัทยา สมุย โคราช แม่สาย ซึ่งเป็นแหล่งทำรายได้ให้กับนายหน้าค้ามนุษย์ ช่วงแรก นายหน้าจะพาเด็กมาทำงานก่อน หลังจากนั้นเด็กจะต้องออกมาทำงานเอง โดยมีรายได้ สามร้อย ถึงมากกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวันต่อคน ใกล้ๆ จะมีคนคอยดูความเคลื่อนไหว และเข้ามาเก็บเงินเป็นครั้งคราว สำหรับนายหน้าบางคน ถ้าหากเด็กทำรายได้ไม่ตรงตามที่กำหนดไว้ เด็กจะถูกทำร้ายร่างกาย อดอาหาร หรือถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว เด็กเหล่านี้มักอยู่ในสภาพที่เลวร้าย พอคิดหนีก็ไม่รู้จะหนีไปที่ไหน พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ เนื่องจากเป็นเด็กจากประเทศเพื่อนบ้าน คุณคิดหรือไม่ว่าเด็กเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะได้วิ่งเล่น ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กอื่นๆ หยุดให้เงินเด็ก เพราะยิ่งให้ก็เท่ากับส่งเสริมกระบวนการการค้ามนุษย์ หรือแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ศูนย์ประชาบดีหรือมูลนิธิกระจกเงา เศษเงินแต่ละบาทที่คุณตั้งใจทำบุญ แน่ใจแล้วหรือว่าเป็นการช่วยเหลือเด็กเหล่านั้นจริง หยุดทำบุญบนธุรกิจบาป
กลับมาช่วงท้ายรายการครับช่วงตอบคำถามสากกะเบือยันเรือรบครับคำถามจากทางบ้านคำถามแรกครับคุณสุรินทร์ ขอถามคุณสมบัติในรายการ สามจุดศูนย์ ครับทำไมรถไฟฟ้าความเร็วสูงจึงมีค่าตั๋วแพงกว่ารถไฟที่ใช้น้ำมันดีเซลครับ คือต้นทุนเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ พลังงานนะครับ ต้นทุนของรถไฟเนี่ยมันมีทั้งระบบ ระบบราง นะครับระบบรางตัวเครื่อง นะครับและตัวเทคโนโลยีที่ใช้ในการ ขับเคลื่อนรถไฟอันนี้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้นทุนของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยซึ่งเขาสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะ ผมเข้าใจว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยเขาจะไม่ได้วิ่งอยู่บนรางที่อยู่บนพื้นนะแต่ว่าจะวิ่งอยู่บนบนเสาอะ ดังนั้นเนี่ยไอโครงค่าโครงสร้างเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นทุนที่แพงมากเอาว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยต้นทุนของตัวเครื่องเองของพลังงานเองไม่เท่าไหร่ฮะแต่ไอตัวโครงสร้างนี้แพงจริงๆนะครับแพงจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับและโดยรวมแล้วเนี่ยมันทำให้ต้นทุนเนี่ยมันสูงกว่าระบบของรถไฟที่วิ่งอยู่บนราง ดังนั้น เราจะดูแค่ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้ รถไฟที่วิ่งกันอยู่นี่อย่างนี้ผมอธิบายนิดนึงรถไฟความเร็วสูงทั่วโลกนี่ใช้ระบบไฟฟ้าหมดนะครับ และแม้ว่ารถไฟบาง บางบางขบวนเนี่ยที่เป็นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยแม้ว่าหากมีเครื่องหากมีเครื่องยนต์นะครับมันก็เป็นเครื่องยนต์ที่เอาน้ำมันเนี่ยไปผลิตไฟฟ้าแล้วก็วิ่งอยู่บนไฟฟ้า ก็แล้วแต่ว่าจากไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีมันก็เรียกอะไรมันจะมีไฟฟ้าวิ่งอยู่ที่รางแบบ บี ที เอส หรือว่าจะเอาแบบเอ่อ เอ่อดอนเมืองไม่ใช่ดอนเมืองขอโทษทีไอ Airport Link นะฮะที่มันจะมีสายไฟอยู่ข้างบนคล้ายๆรถราง สมัยก่อนเนี่ยนะแต่ว่านั่นก็เป็นระบบไฟฟ้า นะครับแต่ว่ามันจะมีอีกระบบหนึ่งก็คือว่าตัวรถจักรเองเนี่ยมีเครื่องยนต์ผลิตไฟฟ้าก็เอาน้ำมันเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ผลิตเป็นไฟฟ้าแล้วรถวิ่งก็วิ่งด้วยระบบไฟฟ้าผมไม่แน่ใจว่ารถไฟความเร็วสูงที่ว่านี้ใช้ระบบไหนแต่ว่าถ้าให้เดานะครับน่าจะเป็นระบบที่มีสายไฟอยู่ข้างบน นะครับมีสายไฟอยู่บนแล้วก็มีตัวเกี่ยวไฟใช่ไหมครับแล้วก็วิ่ง ทีนี้ไอ้โครงสร้างเนี่ยมันแพงมาก นะครับถ้ามันแก้ปัญหาโครงสร้างได้จะดีมากในบางประเทศเนี่ยรถไฟที่เขาวิ่งกันในเมืองในระบบขนส่งในเมืองเนี่ยเขาไม่ได้มีโครงสร้างที่มีเสานะไอ้เสานี่มันแพงเนาะแต่มันวิ่งอยู่บนพื้นเลย นะครับถ้าก็จะทำให้ต้นทุนในการก่อสร้างนั้นถูกกว่า แต่ว่าถ้าเป็นรถไฟในเมืองอันนี้ผมพูดถึงในเมืองนะครับในบางที่ที่มันมุดลงไปอย่างอาอย่างเช่น บี อาร์ ที เนี่ยนะครับที่วิ่งเป็นรถไฟใต้ดินไอ้ค่าในการทำอุโมงค์รถไฟใต้ดินอุโมงค์เนี่ยมันแพงมากทำให้ต้นทุนนั้นสูงกว่า รถไฟความเร็วสูงทั่วโลกเนี่ยก็ราคาใกล้ๆกับเครื่องบินแหละครับ เขาเรียกว่าสูสีกัน นะครับสูสีกันแต่ว่าเราอย่าลืมนะมันมีมันมีคนพูดอย่างนี้บอกอ้าวถ้ามันราคาเท่ากับเครื่องบินเนี่ยคนจะไปนั่งรถไฟทำไม คือถ้าเป็นการนั่งรถไฟจาก จากกรุงเทพแล้วก็ไปถึงเชียงเชียงใหม่สมมุตินะถ้ากรุงเทพเชียงใหม่เลยเนี่ยอ๋อแน่นอนมีทางเลือกงั้นไอไอการแข่งขันระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่ที่วิ่งไปบนรถไฟรถไฟความเร็วสูงกับเครื่องบินต้นทุนต่ำเนี่ยอันนี้เขาจะสูสีกันแต่ว่าคนที่เดินทางระหว่างกรุงเทพไปลงณจังหวัดที่อยู่ อะไรฮะไม่ได้อยู่ถึงเชียงใหม่หรือคนที่ไปขึ้นระหว่างทางแล้วไปเชียงใหม่เนี่ยคนพวกนี้จะคุ้มค่ากว่าเพราะว่ามันไม่มีบริการเครื่องบินจากจังหวัดนั้นอย่างเช่นอาจจะจากพิษณุโลกไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยมันไม่มีดังนั้นถ้าคนจะเดินทางจากพิษณุโลกไปเชียงใหม่โดยเครื่องบินคุณต้องนั่งเครื่องบินจากพิษณุโลกกลับมาที่กรุงเทพและกรุงเทพไปเชียงใหม่อีกทีต้องจ่ายสองต่อ ไอไอการเดินทางระหว่างจังหวัดต่อละจังหวัดเนี่ยไอ้นี่แหละครับจะเป็นประโยชน์มากมันจะทำมันจะไม่ใช่แค่การวิ่งเข้ามาสู่ศูนย์กลางที่กรุงเทพเท่านั้นแต่มันจะทำให้ช่วงที่มันลอยต่อระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดเนี่ยไอการค้าหรือธุรกิจหรือกิจกรรมจำนวนมากเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น อย่างอย่างกรุงเทพอย่างเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนมันมีสายการบินนะครับช่วงนี้ไม่รู้มีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีมันมีความต้องการในการเดินทางระหว่างเชียงใหม่กับเชียงราย แต่ว่าเครื่องบินมันแพงมาก ถ้ามันมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งสู่กันแต่มันไม่มีนะเส้นทางนี้ไม่มีไม่มีเส้นทาง เชียงใหม่เชียงรายแต่ผมพูดว่าในในระดับจังหวัดต่อจังหวัดเนี่ยมันมีความต้องการอยู่ นะครับนั่งรถทัวร์นั่งอะไรนี่มันอาจจะไม่สะดวกนั่งรถไฟอาจจะสะดวกกว่าคือผมเข้าใจว่าถ้ามีการปฏิรูประบบรถไฟนะไม่ว่าจะเป็นรางคู่ก็ดีหรือรถไฟความเร็วสูงเนี่ย พฤติกรรมของคนเนี่ย ของประชาชนเนี่ยจะเริ่มกลับไปใช้รถไฟเนี่ยอย่างหนาแน่นคือตอนนี้คนใช้รถไฟเนี่ยเป็นพวกคนจนอ่ะอันนี้ผมพูดขออภัยนะผมพูดอย่างนี้เลย คือคุณภาพของการให้บริการรถไฟเนี่ยมันไม่เอื้อจริงๆมันต้องปฏิรูปครั้งใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญ นะ แต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้ค้ากำไรนะ คือการสร้างตอนนี้รัฐบาลมองอย่างนี้ <coughs> เขาหวังเพียงแค่ให้การเดินรถเนี่ยสามารถที่จะดูแล ค่าใช้จ่ายของตัวเองให้ได้พอแล้ว ไอ้ส่วนโครงสร้างที่วางไว้วางแผนไว้ที่ลงทุนไปไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว ทางรถไฟรางรถไฟอะไรทั้งหลายหรือตัวรถเนี่ยไอ้ตรงนั้นรัฐบาลจ่ายให้ฟรี จ่ายให้ฟรีแต่ว่าการไปดูแลตัวเองให้ให้พอเนี่ยอันนี้ลงตัวละเขาทำกันแบบนี้ส่วนรัฐบาลจะไปเอาอะไรไปเอากำไรจากส่วนอื่นมานะครับอย่างเช่นการพัฒนาที่ดินก็ดีนะครับหรือการที่มันเศรษฐกิจมันโตขึ้นอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างพื้นฐาน ครับ อาจจะดูฟังดูย้อนแย้งนิดหน่อยนะระหว่างต้นทุน รถฟงรถไฟอะไรว่ากันไป คำถามต่อไปนะครับคุณฤติพงศ์ครับ กระแสต่อต้านคอร์รัปชันมีมากแต่ที่ผ่านมาการบริจาคเงินยัดลูกเข้าไปในโรงเรียน การถมไป นี่เป็นการคอร์รัปชันตั้งแต่เข้าเรียนด้วยซ้ำทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ เป็นประเด็น น่าสนใจนะครับว่าไอ้ค่าแป๊ะเจี๊ยะเนี่ย คือแป๊ะเจี๊ยะมันมีสองแบบ หนึ่งเลยเนี่ยมันการเป็นการบริจาคเงินเข้าโรงเรียนใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้เรียนโรงเรียนก็บอกว่าเนี่ยเป็นลูกของผู้มีอุปการะคุณ ก็เป็นมุมมองนี้นะเงินตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวแต่ว่าเงินก้อนนี้มันใช้ไปในการบริหารจัดการการศึกษาในโรงเรียนนั้นๆคือเนื่องจากรายได้ที่โรงเรียนได้รับมาจากกระทรวงศึกษาเนี่ยไม่เพียงพอนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงมีวัฒนธรรมแปะเจี๊ยแบบนี้ อันที่สองเนี่ยมันอันนี้ อันแรกเนี่ยไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายคอร์รัปชันหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นการใช้เป็นการลงทุนใช้เงินในการศึกษา แต่ว่าในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยมันมีลักษณะการที่ให้ผู้ใหญ่หรือครูในโรงเรียนครูใหญ่หรือผู้บริหารหรือพวกสมาคมศิษย์เก่าที่เขามีโควต้านะครับมีโควต้าในการที่จะ เอานักเรียนเนี่ยเข้าได้ไอ้อย่างตรงเนี้ยเงินมันไม่ได้เงินมันไม่ได้เข้ามาในโรงเรียนนะครับแต่มันมันไปเข้ากระเป๋าของคนที่พาเด็กเนี่ยเข้าไปเรียนไอ้อย่างนั้นคอร์รัปชันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อยู่ได้ ผมพูดหลายทีแล้วว่าไอ้ปัญหาคอร์รัปชันส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยเพราะว่าเรื่องเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันไม่ลงตัว คือ ข้าราชการก็ควรจะได้เงินเดือนหรือค่าตอบแทนที่ ที่ ที่